ใครเคยได้ยินเรื่องส้มเน่าบ้างครับ ถ้าวันนี้นะครับ ในบริษัทของเรา มีพนักงานหลายๆคนทำงานโอเคมากๆแล้วมันมีหนึ่งคนที่ไม่โอเค แล้วเรายังปล่อยเอาไว้ คำถามผมคือ อะไรเกิดขึ้นครับ อะไรเกิดขึ้นถ้าผมมัดปากถุงเนี้ยถ้าถุงนี้คือส้ม มันเป็นส้มดีหมดเลยมีลูกหนึ่งเน่า อะไรเกิดขึ้น ทำไมมันเริ่มเน่าเพราะว่าน้ำเน่ามันก็จะเริ่ม กระจายลงไปกระจายลงไป แล้วก็ปล่อยเอาไว้ ผมบอกได้เลยว่าต่อไปองค์กรคุณทั้งองค์กรเน่าหมด แน่นอน ทำไมฉันต้องเดือดร้อนทำไมฉันต้องรีบทำไมต้องทำล่ะคนนี้ไม่เห็นต้องทำเลย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ คนที่ดีๆอ่ะทำยังไง ก็เปลี่ยน ก็แค่นั้น คำถามผมคือวันนี้คนทุกคน perfect หมดไหม ไม่มีใคร perfect หมดหรอกแต่คนที่ดีคนที่ใช่คือเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนไปกับเรา ถูกไหมแต่ถ้าพี่ยังแบกเขาไว้อยู่ คำถามคือคนคนนั้นเขารักเราจริงไหมถ้าเขาไม่เปลี่ยน เรารักเขาอ่ะ เราไม่อยากจะทำอะไรเขาแต่คำถามคือเขารักเราไหม